การเลี้ยงโคธรรมชาติโคขุน
เออ
เกษตรกรตัวอย่างนะครับ เกษตรกรต้นแบบของ ตำบล ห้วยแก้งเฮ้านะครับ
เออ
ทางด้านตะวันตกนี่เป็นมะละกอ
เออ
ออกลูกออกหมากหมากใหญ่เลย
ขนาดมาทายขึ้นหน้าแรงนี่ เปลี่ยนหน้าคนอันเนี้ย
<laughs> เออ
เออ
มันจะเฮ็ดทางออกไปนะครับ มะละกอ
อืม
มะม่วง ตก มะม่วงกำลังถอดยอดนะครับ
อืม ตัวนี้มันจะว่าออกดอกแล้วค่ะมันถอดยอด เออเพราะว่ามันฤดูมันออกดอกบานถ้ามันถอดยอดคือจบ
ครับ ครับ
แต่ว่ามะม่วงไม่ออกดอก
อันนี้มะม่วงยังมะม่วงแก้วป่ะครับนี่
บ่อันเดียวกันแหละคือน้ำดอกไม้อย่างเดียว
โอ้น้ำดอกไม้อย่างเดียวนะครับ
เออ
ย้อนแสงกันหน่อยนะ
เออเอาแต่ยี่หาดีๆเลยมันลง อืม
น้ำดอกไม้กินสุกหวานนะครับ
เออ แม่น
ส่วนมากน้ำดอกไม้กินสุกหวาน
อืม
รีเพิ่นนะครับ
แม่น
มอนวอรี่
สะเดาเด้สะเดาเด้
ครับ
ของดีเด้นี่
ครับผม
ได้พันกว่าบาทได้กิน
ครับ
อืม
ต้นสะเดา
เออ
สะเดา
สะเดาพันธวายที่เกิดก่อนนั่นชาวบ้านเฮาน่ะ
สะเดาพันธวาย
เออ
นี่ได้ครับสะเดาพันธวาย
เออสะเดาพันธวายเกิดก่อนไทบ้านแล้วมันขายเบิดเลยไทบ้านจังเงินออกดอกนะ
โอ้นี่กำลังเป็นดอกนะครับนี่เด้อต้นสะเดาครับผม
งาน เริ่มอยู่ตลอดปีนี่
เป็นตลอดปีนะครับ
แมน
ต้นสะเดาพันธวาย
เออ ใส่กิ่งตอนซุ่มนี่
โอ้ระบบกิ่งตอนนะครับ
เออกิ่งตอนมา นี่ สร้างรายได้กับทางอัน โปรตีนไปร่างกายหลายแล้ว
ครับ
อืม
สะเดาเฮ้ยหลายต้นนะครับเนาะ
อืม
โอ้ต้นเดียวก็คุ้มค่าตัวนี้
ตัวเป็น แล้วก็เพื่อการค้าแล้วคุณ ต้นเตี้ยๆนึงเห็นมา
ครับ ครับ โอ้หลายครับหลายต้นอยู่ครับต้นสะเดาเพิ่นอันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นใส่นะครับ
เออ เออ นี่แผงโซลาร์เซลล์
โอ้ได้หลายแผงนะครับนี่เนาะ
ที่แผง
หลายแผงในแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นนะครับ
เดาตีขอบ
อ๋อนี่กล้วยนะครับกำลังเป็น
เออ
หมากเป็นเครือเลยนะครับกล้วยออกหวีแล้วนะครับ
เออเหลือหยังอีกบาทแนวกินมา <laughs>
<laughs>
ต้องดูมะนาวก็กำลังแตกฝุ่น
กล้วยนะครับ คลิปนี้สิยาวเติบอยู่นะครับแต่ว่าก็ผมเฮ็ดเป็น2คลิปโอ้มีต้นใด
ผักติ้ว
ผักติ้วอ๋อผักติ้วนะครับนี่ผักติ้ว
เออ เขาถามหายังมันมีเบิดอย่างว่า
อันนี้ผักติ้วนะครับนี่เด้อ
เออ
ผักติ้วก็ได้มาปลูกนะครับ
อันนั้นตำลึงนั่นเกิดแล้วเองนั่นเห็นว่าน่ะผักตำลึง
นี่ผักติ้วกำลังออกยอดนะครับ
เออ
สวนตำลึงสมุนไพรนะครับตำลึง
เออมีแต่อาหารเบิด
มีวัตถุอย่าง
เออ
เป็นผักรอบรั้ว นะครับ ขอบสาเพิ่น นะฮะ
มันบ่ทันใหญ่แต่ว่าปลูกทำเงินได้ดีเด้บักบวบ
พี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ
เออ
เป็นโครงสร้างของ แปลงบักบวบ
แปลงบักบวบบาน
นะบักบวบบ้านเฮานี่แหละ
กำลัง
อ๋อมันใส่
เกิดบ่ทันได้ครบแปลงอยู่นี่
อ๋อนี่ครับบักบวบนะครับมันปลูกบักบวบใส่นี่นะ
บักบวบหอม
บวบหอมนะครับ
มันเพิ่งเริ่มได้เดือนกว่าๆนี่มันบ่ทันได้ใหญ่
ครับ
จะให้มันขึ้นโครงสร้างนี่
บวบหอมนะครับบักบวบหอม
บวบหอม
อ๋อ
เป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับนี่นะครับโครงสร้างเพิ่นให้มันไต่ไปนี่นะครับเนาะ คล้ายๆเป็นอุโมงค์นะครับเนาะ เฮ็ดอุโมงค์ให้มันนะครับ
เห็นบ่น้ำดอกไม้ต้น
อันนี้คือก๊อกน้ำเพิ่นนะฮะ
นี่
อย่างพ่อลุง
บัวเขาเอิ้นบัวอีหยังมันมีสองสีพุ่น สีน้ำเงินกับ สีขาวๆเฮานี่นะ ตอนนี้บ่ทันออกดอกเอามาใหม่พันธุ์มัน
อ๋อคล้ายๆบัวหมากเนาะ
เขาเอาดอกไปไหว้พระ ชื่อมันก็ลืม
โอ้อันซ่อนตัวม่วงนะครับ นะ น้ำดอกไม้สวยๆเลยนะครับ
นี่คือบ่อบาดาลหกนิ้ว
ครับ ใช้ระบบ บ่อบาดาล6 นิ้วนะครับ มันใส่ในการเกษตรอีก มันเข้าทางเขาสวนนะครับ นี่ทางเขาสวน พื้นที่เฮาอยู่ที่
ห้วยแก้งหมู่ที่หนึ่ง
ครับห้วยแก้งหมู่หนึ่งนะครับ
ห้วยแก้งหมู่หนึ่ง
ของอำเภอกุดชุมนะครับจังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องอยากมาเบิ่งมาชมนะครับ อยากมาเรียนรู้ ใน เหตุการณ์เฮ็ดเกษตรนะครับ มีทั้งปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และก็เลี้ยงปลาทุกอย่าง ในพื้นที่เพิ่นประมาณ9 ไร่นี่แหละนะครับพี่น้องอันนี้คือระบบน้ำเพิ่นในแท่งน้ำเพิ่นนะครับ
นี่คือทางเข้ามา บรรจุน้ำได้20,000 ลิตรทั้งเบิด
อ๋อนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้นะฮะ สำคัญก็คือระบบน้ำเนาะพ่อลุงเนาะ
แม่น
ครับถ้าเฮามีระบบน้ำดี
บ่อน้ำมันดี
ครับ
น้ำใต้ดินน่ะ
น้ำดิน
มันเบิดบ่เป็น
ใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ
แม่น
ครับ โอ้บนซ่อนต้นกล้วยเพิ่น อ่ะ ขอบคุณพ่อลุงหลายๆครับที่ให้ความรู้แล้วก็ มีแนะนำให้กับเกษตรกรในอย่างแน่บ่ครับ
คือต้อง คือตามที่ปฏิบัติมานี่เนาะเกษตรทฤษฎีใหม่หรือบ้านเฮาเอิ้นว่า
ครับ
ปลูก ผสมผสานกัน
ครับ
ปลูกเพื่อ เฮาต้องคิดเพื่อยังชีพเฮาคือ
ครับ
อยู่กินทุกมื้อนี่ละ
ครับ
บาดนี้ลงมือมานี่ปีที่ขึ้นปีที่4แล้วเด้ได้3 ปีแล้ว
อ๋อ3 ปีแล้วนะครับ
บาดนี้มันก็เลยรู้ว่าการปลูกอยู่ปลูกกินนี่ มันทำให้ชีวิตเฮาสดชื่นหมายความว่าจั่งใดตื่นขึ้นมามันมีอาหาร
ครับ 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 มีอาหาร
ในเมื่อเงินบ่มี
ครับ
เฮาก็ดำรงชีวิตของเฮาแบบ แบบสำบายเลยว่าง่ายๆ
ครับเรามีอาหารอยู่แล้วเนาะ
โปรตีนจากปลาก็มีแล้ว
ครับ
งัวเฮาก็มีนี่คอกหมูเฮาก็มีนี่คือการสัตว์เศรษฐกิจซุมเฮาอยากได้กำไรเงินคือเฮาเลี้ยงหมู
ครับผม อ๋อ ครับนี่เลี้ยงหมูนะครับ
งัวนี่เฮาก็อาศัยหญ้าไปเลี้ยงมันปีนึงมันก็ออกลูกมาทำรายได้ให้เฮา
ครับ ครับ
นี่ล่ะพี่น้องอยากมาเบิ่งตัวอย่าง
ครับ
อยากมาเลียนแบบ คือเกษตรสมัยใหม่นี่เฮาต้องหนี
มาเรียนรู้เนาะ
การทำนาให้ได้
ครับ
ปลูกแต่พอกิน
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าต้นทุนมันสูง
การทำนาเฮ็ดแต่พอกิน
แม่น
เฮ็ดแต่พอกินนะเฮ็ดนานะ
ต้นทุนมันสูงในการทำนาเดียวนี่ถ้าท่านทุกคน
ครับผม
เขียนบันทึกไว้ท่านจะรู้ว่าการทำนา
<laughs>
<laughs> ปีสีมานี่ปีที่จะถึงเดียวนี่ปุ๋ยมันดีโตขึ้นไป1,000 กว่าบาทแล้ว
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับ
ฉะนั้นมาปรับตัวซะ
ครับ ครับผม
พี่น้องมาเพราะว่าผมนี่ปฏิบัติมาแล้วมันได้ผล
ครับผม ได้ผลครับผม
บ่ต้องไปพึ่งข้างนอกเลย
ครับอืมเรามี
แล้วก็ สองอาหารที่เฮากินเข้าไปในร่างกายของเฮาทุกนี่มันจะบ่มีสารเคมีทุกอย่างเลย
ครับผม
พืชผักที่เฮากินเข้าไป
มีแต่อินทรีย์นะครับเนาะ
แม่นโอกาสคิดว่า อากาศจะโอกาสอายุเฮาจะยืนมันมี
ครับผมอืม
ให้พี่น้อง มาเบิ่งก็ได้แล้วก็คิดเป็นแนวทางแล้วก็วางแผนออกมานี่คือ
ครับผม ครับ
เป็นการเกษตรสมัยใหม่แล้วก็ยั่งยืนด้วยนี่ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์บ่ครับพ่อลุง
มีครับ
อ่าบอกผมแหน่
093
093ครับ
451
451
86
86 18นะครับ
18พ่อสุดใจอ่อนบัวขาว
ครับคุณพ่อสุดใจอ่อนบัวขาวนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบเกษตรกรตัวอย่าง
แมน
ของ ตำบลของอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับซึ่งเพิ่นเฮ็ดแล้ว3-4
ครับ
ปีแล้วเนาะพ่อลุงเนาะ
แมนแมน
นะครับเฮ็ดอยู่นี่ นะฮะ
อืม
ก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนที่ขยันนะฮะขยัน แล้วก็เฮ็ดแล้วก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับในการเฮ็ดเกษตรนะครับ
อืม
บ่ต้องไปดิ้นรน ไปขวนขวายไปทาง พู้นละทางกรุงเทพกรุงไทยนะครับอยู่บ้านเราก็มีความสุขแล้วนะครับ
ไปทำงานต่างถิ่นเฮาก็ไปหาเงินนั่น
เออ
หาเงินเพียมาสิซื้อเครื่องเข้าร่างกายเฮานี่เฮาอยู่นี่
เออ เออ อะฮะ
เฮาได้มีอยู่มีกิน
ครับผม
เพราะว่าผมปฏิบัติแล้ว
ครับ
แบบว่าอยู่แบบสำบายใจบ่แม่นลูกหลานหรือพี่น้องที่มายาม
ครับ ครับ
บ่อึดแนวกินอยู่นี่
ครับผม
โอเค
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมขอบคุณคุณลุงหลายๆที่ให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ